สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยที่สิบสามกันนะคะ หน่วยที่สิบสามวันแม่แห่งชาติ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูแหวงมาเลยนะคะ
หน่วยวันแม่แห่งชาติ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง พระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ แม่ของเรา สัญลักษณ์ในวันแม่ และการปฏิบัติตนในวันแม่ค่ะ ว้าว น่าเรียนรู้ทั้งนั้นเลยนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เดิม หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร พระราชสมภพ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร เป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้มีการกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ วันที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร ทุกภาค ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ ให้คำแนะนำ โครงการศิลปาชีพต่างๆ และพระองค์ยังได้ช่วยเหลือพระราชทานสิ่งของต่างๆมากมายค่ะ วันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แม่ของเรา สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ ก็คือ แม่เป็นผู้มีพระคุณสำหรับเรา เป็นผู้ให้กำเนิด และยังให้การเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน ดูแลเราในทุกๆเรื่องเลยค่ะ หนูรักคุณแม่จังเลย อย่าลืม กอดคุณแม่ บอกรักคุณแม่ทุกวันนะคะ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ ไหนเด็กๆลองทายดูสิคะว่า สัญลักษณ์ของวันแม่ คืออะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก ใช่แล้วล่ะค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่คือ ดอกมะลินั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ จัสมิน เด็กๆ ลองอ่านตามครูบีดูสิคะ ดอกมะลิ จัสมิน อีกรอบนะคะ ดอกมะลิ จัสมิน เก่งมากๆค่ะ อย่าลืม นำดอกมะลิไปไหว้คุณแม่ด้วยนะคะ และสุดท้ายก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆทุกคนได้ฝึกทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาในหน่วยนี้กันด้วยนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย